ในขณะที่ยูเครนนั้นกำลังผลักดันให้ได้อาวุธพิสัยไกลจากสหรัฐอเมริกาเพื่อโจมตีเป้าหมายลึกถึงรัสเซีย ปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาเองนั้นกลับยังสะดุดกับปัญหาภายในบ้านของตน ทั้งในเรื่องของการผลิตกระสุนที่ก็ยังไม่ถึงเป้า และเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงยุคใหม่อย่าง เค ซี สี่สิบหก ก็มีปัญหา สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ในวันนี้นะคะจะพูดถึงทางฝั่งของสหรัฐอเมริกากันบ้างนะคะ ที่ตอนนี้นะคะก็เป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนหลักนะคะ ทางฝั่งของยูเครนในการส่งอาวุธต่างๆ ในการส่งเครื่องบินรบต่างๆไปให้นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าสงครามรัสเซียยูเครนนะคะ ก็ยังคงโจมตีกันอยู่ต่อเนื่อง ถึงแม้มันอาจจะเบาบางลงไปบ้าง แต่เห็นได้ชัดนะคะว่าความรุนแรงเนี่ยก็ยังคงไม่เบาบางนะคะ ในเรื่องของการโจมตีความถี่เนี่ยมันจะน้อยลงไปหน่อย แต่ว่าในความแรงนะคะของอาวุธต่างๆ มันก็จะเริ่มทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ซึ่งสหรัฐอเมริกานะคะก็สนับสนุนยูเครนอย่างเต็มที่นะคะ แต่อาจจะล่าช้าลงไปบ้าง เพราะว่าบางส่วนที่เขาต้องใช้เนี่ยเขาก็ยังคงต้องกักเก็บไว้นะคะ เพื่อให้ใช้ในตนเอง ซึ่งก็มีพันธมิตรของยุโรปนะคะ หรือนาโต้นั่นเองนะคะ ที่ยังคงสนับสนุนยูเครนอย่างเต็มที่ค่ะ แต่สหรัฐอเมริกานะคะก็ต้องไปสะดุดกับในเรื่องของโครงการต่างๆของเขา รวมถึงเครื่องบินตัวที่เขานะคะใช้บ่อยๆ ก็ได้มีปัญหาซะงั้นนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงตรงนี้กัน โดยสหรัฐอเมริกานะคะ เขาได้ทำการส่งขีปนาวุธตัวหนึ่งนะคะ ไปให้กับทางฝั่งของยูเครนที่ก็สามารถเจาะถึงในมอสโกเลยนะคะ ถึงทางฝั่งของเมืองหลวงของรัสเซียได้เลย นั่นก็คือขีปนาวุธอย่าง JASSM-ER ตัวนี้ค่ะ ด้วยศักยภาพของการโจมตีของมันนะคะ ถือว่าลึกมากๆ เพราะปัจจุบันที่สหรัฐอเมริกาส่งให้กับยูเครนใช้นะคะ เป็นเจ้า เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส นะคะ ซึ่งเป็นบางเวอร์ชันเท่านั้น ก็ตัวมันนะคะ ก็ยิงได้ไกลถึง สามร้อย กิโลเมตร แต่ถ้ายูเครนเนี่ยต้องการจะขู่อำนาจนะคะ ศูนย์กลางอำนาจของรัสเซียจริงๆเนี่ย ก็ต้องใช้ขีปนาวุธที่มันไกลกว่า สามร้อย กิโลเมตรนะคะ และตัวเต็งที่เป็นตัวเลือกที่สหรัฐอเมริกานะคะทำการเลือกมานั่นก็คือเจ้า JASSM-ER ตัวนี้นั่นเอง ชื่อเต็มๆของมันนะคะคือ Joint Air to Surface Dart Missile Entrance Range นะคะ ตัวนี้ก็มีพิสัยการของมันนะคะ ยิงไกลถึง เก้าร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรด้วยกัน ว่ามันติดหัวรบทะลวงนะคะสำหรับเป้าหมายที่แข็งแรงต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ก็เป็นศูนย์บัญชาการนะคะ ได้สามารถถล่มได้ ตัวมันเนี่ยสามารถใช้กับเครื่องบินรบอย่าง เอฟ สิบหก ได้ด้วยนะคะ ที่ทางฝั่งของยูเครนเนี่ยก็กำลังรอรับกลุ่มแรกในปีนี้อีกด้วย ซึ่งจริงๆเขานะคะก็มีเยอะมากๆนะคะ สามารถไปติดได้อีกด้วยค่ะ แต่เข้าสู่คำถามเลยนะคะ ก็คือมันจะสามารถโจมตีมอสโกได้จริงไหม คือถ้ายิงจากในพื้นที่ของยูเครนตะวันออกนะคะ ยกตัวอย่างเช่นในทางคาคีฟออเบสนะคะ หรือว่าซูมีออเบสเนี่ย ถ้าลองวัดดูแล้วนะคะ ระยะทางไปเนี่ยก็ประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย กิโลเมตร ซึ่งมันก็อยู่ในพิสัยของเจ้า JASSM-ER ตัวนี้นั่นเอง และในการโจมตีของมันนะคะ ยังสามารถโจมตีได้ทั้งระบบสั่งการ ท่าอากาศยาน ฐานขีปนาวุธต่างๆ หรือแม้กระทั่งคลังเก็บอาวุธนิวเคลียร์นะคะ ในเชิงของทฤษฎีด้วย ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ แต่ปัญหาหลักๆของเจ้าตัวนี้นะคะก็คือการเมืองระหว่างประเทศค่ะ เพราะว่าสหรัฐอเมริกานะคะเคยตั้งเงื่อนไขว่าจะใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลเนี่ยคือมันต้องไม่ใช้กับการโจมตีรัสเซียโดยตรง ดังนั้นนะคะเขาจึงทำการเปลี่ยนท่าทีนะคะ ก็ต้องพิจารณาในเรื่องของผลกระทบต่างๆ เช่นในเรื่องของการที่เขานะคะ ถ้าใช้เจ้าตัวนี้ไปโจมตีจริงๆเนี่ยรัสเซียนะคะก็อาจจะตอบโต้แรงขึ้นด้วย ก็เป็นการโจมตีเคียฟนะคะด้วยขีปนาวุธที่รุนแรงมากกว่าเดิม หรืออาจจะใช้ระบบนิวเคลียร์ยุทธวิธีข่มขู่อีกครั้งด้วยนะคะ ในการจะเอาออกมาใช้ รวมถึงพันธมิตรของยุโรปบางประเทศเองนะคะ ก็อาจจะถอนตัวจากการสนับสนุนทางทหารค่ะ แต่ถ้าในอีกทางนึงนะคะถ้าหากทางฝั่งของยูเครนเนี่ยกดดันศูนย์กลางการตัดสินใจของรัสเซียได้เนี่ยสงครามของมันในตรงนี้นะคะ ก็จะยุติลงเร็วขึ้นค่ะและมันยังมีทางอื่นไหมนะคะ ที่ยูเครนเนี่ยสามารถโจมตีทางฝั่งของรัสเซียได้นะคะ ทางฝั่งของกลางเมืองของเขาเลย ก็เป็นทางเลือกอื่นนะคะ ก็มีขีปนาวุธตัวอื่นนะคะ ที่พอจะไปแทนๆกันได้อยู่ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อย่าง เอ จี เอ็ม แปดสิบหก เอ แอล ซี เอ็ม นะคะ ที่ก็พิสัยงานของมันนะคะ อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรด้วยกันแต่มันนะคะต้องยิงจากเจ้า บี ห้าสิบสอง เท่านั้น ซึ่งยูเครนนะคะไม่มี แอล อาร์ เอ เอส เอ็ม นะคะ พัฒนาจากเจ้า JASSM-ER เช่นกันนะคะ ก็มีความสามารถในการหลบเรดาร์ได้ แล้วก็ระบบนำเป้าหมายของมันก็สูงขึ้น ก็อาจจะใช้ในเวอร์ชันของการต่อต้านเรือนะคะ หรือการดัดแปลงไปค่ะ ดังนั้นนะคะ ก็ยังไม่มีสัญญาณจากทางฝั่งของนาโต้ด้วยนะคะ ว่าเขาจะใช้เป็นแบบไหน ก็ทำให้ในทางเลือกตรงนี้นะคะ ก็ต้องพิจารณากันต่อไปนะคะ ว่าจะสามารถเอามาแทนได้ไหมมาถึงกับทางฝั่งของสหรัฐอเมริกากันก่อนนะคะ ก็คือในเรื่องของการผลิตต่างๆ เรื่องกระสุนต่างๆนะคะ ที่ตอนนี้เขาก็ตั้งเป้านะคะ อยู่ปีละล้านนัดนะคะ ที่ตอนนี้ก็ยังคงไปไม่ถึงสักทีนะคะสำหรับกระสุนอย่าง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มอมอค่ะโดยเป้าหมายใหญ่ของเขานะคะ คือเขาต้องการตั้งเป้าที่จะผลิตกระสุนปืนใหญ่อัตโนมัติ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มอมอนะคะ ให้ได้ หนึ่งแสน นัดต่อเดือน ภายในเดือนตุลาปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ ซึ่งถ้าตีใน หนึ่ง ปีนะคะ ก็เท่ากับว่า หนึ่งจุดสอง ล้านนัดต่อปีเลยนะคะ ปริมาณของมันเนี่ยก็เทียบเท่ากับสงครามเต็มรูปแบบเลยแต่ในความเป็นจริงที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือปัจจุบันเองนะคะ เขาผลิตได้แค่ สี่หมื่น นัดต่อเดือนเท่านั้น ถึงแม้มันจะดีขึ้นนะคะ จากตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง สงครามรัสเซียยูเครนนะคะ ที่เริ่มต้นขึ้นมาก็ทำได้อยู่ช่วงนั้นนะคะ ก็ประมาณแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นัดต่อเดือนเท่านั้นเอง ซึ่งสหรัฐอเมริกานะคะ ก็ลงทุนไปแล้วนะคะ กว่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์เลยค่ะ ในการสร้างโรงงานใหม่ในเท็กซัส คาร์คันซอ และแคนซัส แล้วก็เตรียมผลิตเจ้า ที เอ็น ที เพิ่มในเคนตักกี้ด้วยนะคะและถ้าถามว่าทำไมมันยังไม่ถึงเป้าสักทีนะคะ ก็อย่างแรกในเรื่องของการขาดแรงงานฝีมือค่ะ เพราะอุตสาหกรรมอาวุธนะคะ ไม่ใช่ใครที่แบบว่าคนในอเมริกาเนี่ยจะเลือกทำกันง่ายๆด้วย รวมถึงเครื่องจักรและก็สายการผลิตใหม่นะคะ ยังติดตั้งไม่สมบูรณ์ โรงงานบางแห่งเองนะคะ ก็ยังไม่พร้อมขึ้นเป็นรอบวงที่สมบูรณ์นะคะ แบบว่าแบบ full option เลยในการผลิตและรวมถึงปัญหาในเรื่องของห่วงโซ่อุปทานค่ะ โดยเฉพาะวัตถุดิบอย่างเจ้า ที เอ็น ที อย่างเงี้ย คือมันก็มีหลายอย่างเช่นกันนะที่มันต้องใช้ ซึ่งมันก็ใช้ในเรื่องของความพิถีพิถันมากในการจะผลิตเจ้าตัวนี้ ดังนั้นนะคะจึงเป็นผลกระทบระยะยาวเป็นอย่างมาก ถ้าสมมติเขาผลิตไม่ทันเนี่ยก็จะส่งผลในเรื่องของความสามารถในการสนับสนุนยูเครนต่อไปนะคะ ในสงครามที่ก็ยังคงยืดเยื้อ และสต็อกของสหรัฐอเมริกาเองนะคะ ก็จะลดลงเป็นอย่างมากเพราะเขานะคะก็ต้องส่งให้กับทางฝั่งของยูเครน ที่แม้จะเห็นข่าวบ้างนะคะ ที่ว่าเขาก็ชะลอลงไป แต่เขาก็ยังคงต้องส่ง ซึ่งมันก็ยังส่งเยอะอยู่เหมือนเดิม เขาอาจจะไม่มีเหลือสต็อกไว้ด้วย ดังนั้นนะคะ โครงการอย่าง เซอร์ นะคะ จึงเป็นตัววัดในเรื่องของอุตสาหกรรมของชาติตะวันตก ก็ยังคงลุกขึ้นมาผลิตแบบสงครามเต็มรูปแบบได้อยู่หรือไม่นะคะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าเขาเนี่ยจะสามารถปรับตัวได้ทันไหมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ และมันมีอีกข่าวหนึ่งนะคะที่น่าสนใจเช่นกันนะคะสำหรับเจ้า เค ซี สี่สิบหก Pegasus นะคะ ที่ก็ดันสะดุดกับ เอ พี ยู เป็นเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงยุคใหม่นะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมรบซะงั้นเจ้า เค ซี สี่สิบหก นะคะ มันคืออะไร มันก็คือเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศที่ก็พัฒนาจากบริษัทอย่าง Boeing จากโครงการอย่าง บี เจ็ดหกเจ็ด ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่ทดแทนเจ้า เค ซี หนึ่งสามห้า ที่ก็ใช้มาตั้งแต่ในสงครามเย็นเลยนะคะ ซึ่งถือว่านานมากๆ โดยจุดเด่นของเจ้านี้นะคะ ก็คือระบบอย่าง อาร์ วี เอส Remote Vision System นะคะ แล้วก็จอเติมเชื้อเพลิงแบบ วี ไอ ด้วย ซึ่งเป็นจุดเด่นของเจ้าตัวนี้นะคะ ที่ก็พัฒนาขึ้นมาแทนเจ้า เค ซี หนึ่งสามห้า ค่ะ แต่ปัญหาล่าสุดของมันเลยนะคะ ที่ก็มีปัญหาซ้ำซากเลยนะคะ ก็คือเจ้า เอ พี ยู นะคะ ที่ก็เสียแบบเสียอยู่งั้นเลยนะคะเจ้า เอ พี ยู นะคะ หรือ Auxiliary Power Unit นะคะ เป็นระบบจ่ายไฟและก็สตาร์ทเครื่องยนต์เมื่อเครื่องจอดค่ะ โดยล่าสุดนะคะ เพราะว่าเจ้า เอ พี ยู ตัวนี้เนี่ยมันดันล้มเหลวซ้ำหลายกรณีเป็นอย่างมาก โดยกองทัพสหรัฐอเมริกานะคะ จึงสั่งให้ลดการใช้งานนะคะ เจ้าตัวนี้ลงไป ผลที่ได้นะคะ ก็คือมันต้องพึ่งพาอุปกรณ์ภาคพื้น อย่าง Power Cast หรือว่า Hyper Cast อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันก็ขัดต่อแนวคิดว่าเป็น Elite Combat Employment ค่ะ ที่เขาก็ตั้งแนวคิดว่าเป็นแบบนี้ แต่สุดท้ายนะคะ ก็ดันขัดลงมา เพราะว่าคือในเรื่องของตัวนี้ก็เสียบ่อย ซ้ำซากนะคะ คือเขาก็ได้ทำการถอดออกไป และปัญหาอื่นเองนะคะ ก็ยังซ้อนขึ้นมาด้วยนะคะ อย่างเจ้าบูมเติมเชื้อเพลิงที่ก็หักอีกนะคะ ข่าวก่อนหน้านั้นที่ว่ามันก็ไปเติมเชื้อเพลิงของเจ้า เอฟ ยี่สิบสอง แล้วก็หักกลางคันตรงนั้นเลย ก็เป็นปัญหาต่อความปลอดภัยขั้นรุนแรงเป็นอย่างมาก และระบบอย่าง อาร์ วี เอส นะคะ ก็ยังคงให้ภาพเพี้ยนบ้างนะคะ ในสภาพอากาศที่มันเป็นแสงเยอะอย่างเงี้ย คือมันก็ภาพนะคะ ก็บิดเบือนไปนะคะ ไม่ตรงกับตามที่มันต้องแบบว่าอยู่ในบริเวณแห่งนั้น และปัญหาเหล่านี้นะคะ ก็ทำให้เจ้า เค ซี สี่สิบหก ถูกใช้งานจำกัดเท่านั้น ก็ทางที่มันเป็นเครื่องบินใหม่นะคะ ก็แบบแทบจะไม่ออกมาใช้อีกเลย และมันส่งผลอะไรตาในเรื่องของระยะยาวนะคะ ก็คือความพร้อมในด้านของการปฏิบัติการทั่วโลกของกองทัพสหรัฐอเมริกาก็จะถูกจำกัด รวมถึงถ้ามันมีสงครามใหญ่ๆนะคะ ปะทุขึ้นมาอย่างในอินโดแปซิฟิก หรือว่านาโต้กับทางฝั่งของรัสเซียจริงๆเนี่ยความสามารถในการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศนะคะ ก็คือคอขวดนะคะ เป็นคอขาดบาดตายเป็นอย่างมาก เพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะคะ ที่เครื่องบินเขาต้องใช้ก็ต้องบินไกลเนาะ บินไปช่วยฝั่งนู้นฝั่งนี้ ซึ่งถ้าไม่มีเติมเชื้อเพลิงอีกก็คือมันก็ไปไม่ถึงแน่นอน และรัสเซียนะคะ ก็กำลังจะพัฒนาเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงของตนด้วยนะคะ อย่างเจ้า วาย ยี่สิบ ยู แล้วก็ ไอ แอล เจ็ดสิบแปด รุ่นใหม่อีก ซึ่งมันก็มีอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ที่เขาสามารถผลิตมาได้และก็ไปโจมตีทางฝั่งของตรงข้ามได้เช่นกันโดยสรุปแล้วนะคะ ภาพรวมทั้งหมดนี้ก็แสดงเห็นถึงความพร้อมในทางของทฤษฎีนะคะ ที่ยังไม่สอดคล้องกับสภาพปฏิบัติการจริงของสหรัฐอเมริกา ถึงแม้ว่าเขานะคะจะมีงบประมาณที่มากที่สุดในโลกก็จริง แล้วก็มีเทคโนโลยีต่างๆที่ล้ำหน้าที่สุด แต่ถ้าในเรื่องของการผลิตอาวุธไม่ทัน และเครื่องบินเองนะคะ ยังคงมีข้อจำกัด และในการตัดสินใจทางการเมืองก็ยังคงลังเลกันอยู่ต่อไปเนี่ย ความได้เปรียบในเชิงภูมิศาสตร์นะคะ ก็อาจจะค่อยๆหายไป และเมื่อศัตรูอย่างรัสเซียและจีนนะคะ ก็จะได้เดินหน้าอย่างเต็มกำลัง และสำหรับทางฝั่งของยูเครนนะคะ ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะใกล้ได้ขีปนาวุธไกลจากระดับการโจมตีถึงมอสโกได้จริงๆเนี่ย แต่ถ้าทุกอย่างมันสะดุดพร้อมกันแบบนี้นะคะ ก็ไม่แน่ว่าใครเนี่ยจะได้ชนะในเกมความทนในเรื่องของระยะยาวอีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ